ฟ้าทุกไม้ฮะขอโทษทีมาเพื่อนๆสามห้านะจะสามห้านะเพื่อนๆต้องเล่นนะนี่ล่ะลงมาดิลงมาดิลงมาดิห้าร้อยจุดไปดิลงมาห้าร้อยจุดไปดิโอ้โห เก็บนะเพื่อนเก็บนะใครอยากจะลองบีนะครับประมาณสักเออสิบห้ายี่สิบอะไรเงี้ยลองได้นะครับแปดร้อยแล้วดูฟ้าแล้วฟ้าฟ้าจะหมดไม้แล้วโอ้ยไปแล้วยี่สิบสี่แล้วยี่สิบห้าแล้วเพื่อนที
ฟ้าแวบๆแล้วมาแล้วโอ้
พี ที พี
โห โอ้ เอ้ย
ไปดิดูพันจุดอะมาดิ
โคตรหล่อโคตรอันตราย
สี่ศูนย์สี่ห้านะเพื่อนต้องเล่นต้องเล่นต้องเล่น
ง่ายๆลูกพูดง่ายๆลูกไปดิไปดิมันจะไปยากจะยากมันจะยากตรงไหนมันจะยากตรงไหนวะ
มาดิดู มาดิไอ้หนูมาดิมาดิมาดิทีพีไปดิ พันหนึ่ง ที พี ไปดิเพื่อนทีพีไปดิเนี่ยเนี่ย
ฮะ มันจะยากตรงไหนวะมันจะยากตรงไหน
โทร ที พี ไปดิ
โธ่เอ้ย
เพื่อนสี่สิบสี่ห้าอีกรอบเพื่อนมาแล้วเข้าโซนแล้ว โอ้ยลงมาแล้วเออลงมาแล้วไอ้หนูลงมาแล้วพันจุดแล้วเพื่อนเพื่อน ที พี ไปเลย ที พี ไปเลยพันจุดเพื่อนเพื่อนเพื่อน ที พี ไปเลยพันจุด <laughs> บอกแล้วไอ้หนู ห้าสี่ห้าเก้าลองได้ทีหนึ่งนะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนห้าสี่ลงมาสี่หกแล้วนะแปดร้อยจุดแล้วเพื่อนลงมาสี่สี่แล้วด้วยดิได้พันจุดอะพันจุดรอบที่ห้า